ค่ะท่านผู้ทรงกัลยาณมิตรที่รักทุกๆท่าน ไม่ได้เจอกัน2สัปดาห์นะคะ ตอนนี้หนูมารายงานตัวแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาพูดเรื่องการบำเพ็ญและข้อเตือนใจในธรรมกาลยุคขาวไปกับต่อจากคลิปที่แล้วลงต่อไปนี้นะเจ้าค่ะพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสำนึกขมาพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสำนึกขมา วันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2548 สภาอริยธรรมฉุนหยางสายธรรมซิงอี้ชั้นสำนึกขมา เรื่อยๆเปื่อยๆก็สามารถเข้าร่วมสำนึกขมาได้หรือ เลอะๆเลือนๆก็รู้สึกสำนึกขมาอย่างแท้จริงกันหรือ กลับไปกลับมาก็อาจสำนึกขมาอย่างตั้งใจจริงหรือ เลื่อนๆลอยๆก็มีคุณสมบัติสำนึกขมาหรือ เราคือองค์ประธานคุมสอบสามภูมิ รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดากาบเคียมคัน พระแม่องค์ธรรม เมธีน้องชายหญิงทั้งหลายจงน้อมจิตศรัทธา น้องชายหญิง เรื่องใดๆไม่อาจชักช้า 1,000 กาบ น้องชายหญิงจงคุกเข่าสงบฟังคำ น้องชายหญิงทั้งหลายมีบาปกันหรือไม่ มี บาปก็บาปที่ไม่ได้นำเทียนมิ่งพระองค์การเผยแพร่ออกไป บาปก็บาปที่ไม่ได้นำอนุตตรธรรมปฏิบัติจริง บาปก็บาปที่ไม่ได้นำหลักธรรมแห่งฟ้ามาประยุกต์ทำตาม บาปก็บาปที่ไม่ได้ทำให้ฟ้ากับคนดำเนินสอดคล้องกัน น้องชายหญิงทั้งหลายพึงสำนึกขมาหรือไม่กัน 1,000 กาบ น้องชายหญิงทั้งหลายมีผิดกันหรือไม่ มี ผิดก็ผิดที่ไม่รู้จักเทิดทูนธรรมะและเคารพอาจารย์ ผิดก็ผิดที่ไม่รู้จักบำเพ็ญปฏิบัติตามคุณธรรม ผิดก็ผิดที่ไม่รู้จักทำใจให้เที่ยงตรงเพื่อฉุดช่วยโลก ผิดก็ผิดที่ไม่รู้จักเผชิญหน้าต่อภาระฟ้าของตน น้องชายหญิงทั้งหลายพึงสำนึกขมาหรือไม่กัน อีก 1,000 กาบ น้องชายหญิงทั้งหลายมีพลาดกันหรือไม่ มี พลาดก็พลาดที่บางคราวไปยึดติดเอาของปลอมว่าเป็นของจริง พลาดก็พลาดที่บางคราวนำอนุตตรธรรมมาแบ่งแยกกัน พลาดก็พลาดที่บางคราวนำสัจธรรมมาอธิบายโต้เถียง พลาดก็พลาดที่บางคราวนำรูปลักษณ์มาทำให้จิตไม่มั่นคง น้องชายหญิงทั้งหลายพึงสำนึกขมาหรือไม่กัน อีก 1,000 กาบ เวไนยสัตว์ยังเต็มไปด้วยอวิชชา 60,000 กว่าปีมา บาปผิดพลาด จุ้ยกั่วชั่ว ร่วมกันมากมายเท่าภูเขาเหล่ากา การปกโปฉุดช่วยครั้งใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วการสำนึกขมาครั้งใหญ่นี้จะง่ายๆได้หรือไร เมธีน้องชายหญิงทั้งหลายจะต้องน้อมจิตศรัทธา หากตอนนี้ไม่ศรัทธาจริงแท้ จงหลีกห่างจากไปในตอนนี้ หากตอนนี้ผู้ใดใจไม่สำรวมบ้างจงออกไปในทันที ใช้ความเที่ยงตรง ไม่เอนเอียงปฏิบัติตามหน้าที่ของข้า ผู้คล้อยตามข้าบำเพ็ญฝึกฝนไฟสุขุมและความประพฤติ ยุคขาวปลายกัปต้องจัดการกับเรื่องสิ่งจริง โหสิกรรมค่ะ ยุคขาวปลายกัปต้องจัดการกับเรื่องจริงสิ่งปลอมแปลกประหลาด ช่วงสำคัญจะขึ้นหรือลงขึ้นอยู่กับข้าตรวจสอบตัดสิน ข้าคือพระวิสุทธิอาจารย์สมัยหนึ่ง มีหน้าที่ดำเนินการทดสอบรับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา องค์มารดา ผู้เมตตามายังสถานธรรม กราบ บทมารแล้วดูว่าลูกๆหลานๆของข้าสุขสบายดีหรือ ข้าพญาอสูรไม่มีเวลามาหยอกล้อกับพวกเจ้า แฝงกายกราบลาพระบาท พระอนุตตรธรรมมารดา ขยายความเพิ่มเติม พระโอวาทฉบับนี้เป็นพระโอวาทในการจัดชั้นสำนึกขมา ซื่อสิงฉันฮุ่ยปัน ซึ่งจัดขึ้น ณ สภาอารยธรรมชุนหยาง สายธรรมซิงอี้ ภายใต้การนำพาของท่านเหอจงห่าว เหล่าเฉียนเหยิน เมืองเกาสง ประเทศไต้หวัน เคยมีพระโอวาทของศิษย์พี่เหมาเทียนที่อธิบายถึงบาปผิดพลาดเอาไว้ว่า รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำผิดเรียกว่าบาป หมิงจื้อกูฟันเหวยจือจุย สะเพร่าเลินเล่อไม่รอบคอบพอเรียกว่าผิด ซู่ฮู่ต้าอีเว่ยจื้อกั่ว เกินจริยะความเหมาะความควร เรียกว่าพลาด อเวียนลี่ฟันเฟิงเว่ยจื้อชั่ว พระวิสุทธิอาจารย์ที่ได้รับพระโองการสวรรค์ที่มาประทานพระโอวาทด้วยนั้น เป็นพญาอสูรอาซิวหลัวหวัง ซึ่งพระองค์มีหน้าที่ดำเนินการทดสอบ นี่เป็นสิ่งแสดงให้เห็นว่า ในยุคปัจจุบันนี้มีพญาอสูรรวมทั้งมารต่างๆ อุบัติขึ้นมาเพื่อทดสอบเคี่ยวกรำผู้บำเพ็ญทั้งหลาย เบื้องบนได้บอกเตือนเอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว หวังว่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะได้สำรวมระวังให้ดี อย่าได้มัวแต่ยึดติดกับการเบิกชี้หัวคนกันอีกเลย แต่จงบำเพ็ญจริงที่จิตญาณของตนเถิด เมื่อจิตเที่ยงตรงดีงามก็เป็นพุทธะ แต่หากจิตเอนเอียงผิดพลาดก็จะเป็นมาร หวังว่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะมีพลังธรรมอันวิสุทธิ์ดีงาม เห่าหยันเจินซี เช่นพระองค์กวนอู ได้ เนื่องจากพลังธรรมอันวิสุทธิ์ดีงามนี้จะทำลายพลังสามความชั่วร้ายหรือสิ่งอัปมงคลได้ ในปีคริสตศตวรรษ 1993 เดือน 4 วันที่ 17 ข้างจีน ตรงกับวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 ก่อนที่ท่านหันอวี๋หลินเหล่าเฉียนเหยินจะบรรลุธรรมกลับคืนไปประมาณเกือบ2 ปีนั้น พระอาจารย์จี้กงได้เมตตาประทานพระโอวาทไว้ ณ พุทธสถานจื้อหยาง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ในชั้นเจ้าตำหนักพระถันจูปัน ความตอนหนึ่งในพระโอวาทคือ ปีหมาไพ่ปีไก่ทอง ต้องแน่ชัดการตัดสิน หลักคานฟ้าเสาค้ำดิน สนองเกณฑ์ยุคขาวปลาย หัวเฉวียนจิ้นจี้เจิ้นเฉวียนผัน กั๋นจื้อ อิงอวิ๋นป๋ายหยางเทียน และความอีกตอนหนึ่งในพระโอวาทฉบับเดียวกันคือ สัมพันธ์คนหลักธรรมฟ้า หากคละเคล้าสับสมกัน ก็ย่อมมีปีศาจมารมาป่วนปั่นวงการธรรม เหยินชิงเทียน หลี่ลั่ว ฮุ่นหลวน โหย่วโหย่วเหยา หมอร่วน เต้าผัน หวังว่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะได้แยกแยะสัมพันธ์ของคนกับหลักธรรมของฟ้าออกจากกันให้ชัดเจน หากสับสนปนเปกัน ย่อมมีมารอสูรมาก่อกวนให้อาณาจักรธรรมวุ่นวาย ปีหมาไพ่ โหสิกรรมค่ะ ปีหมาไฟ ตรงกับนักษัตรปิงชี ส่วนปีไก่ทองตรงกับนักษัตรซินโหย ซึ่งปีที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันที่สุดก็คือปีคริสตศตวรรษ 2006 หมาไฟ และปีคริสตศตวรรษ 2041 ไก่ทอง และการที่จะเป็นปีนักษัตรเดียวกันธาตุเดียวกันจะวนกันทุกๆ 60 ปี ซึ่งจะไล่เรียงกันไปดังนี้ 2006 2066 2126 และ 2041 2101 2161 เป็นต้น จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะได้สำรวมระวังกัน บำเพ็ญให้กายวาจาใจดีงามผุดผ่อง จิตเที่ยงตรงก็เป็นพุทธะ จิตเอนเอียงก็เป็นมาร จงพิจารณาพระโอวาทเหล่านี้ให้ดีเถิด ผู้บำเพ็ญจะต้องประคองความเรียบง่ายของท่านเหลาจื๊อและกฎระเบียบของท่านขงจื๊อ อะไรคือความเรียบง่าย นั่นก็คือต้องรู้จักอดทนอดกลั้น ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน หากว่าเจ้ากระทำตามได้จริงๆ ก็จะสามารถหลีกพ้นจากความทุกข์ในนรกภูมิได้ แล้วกฎระเบียบล่ะ นั่นก็คือต้องไม่เย่อหยิ่ง ไม่โลภมาก ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คลางแคลง หากว่าเจ้าสามารถประคองรักษาความเรียบง่ายและกฎระเบียบได้เป็นอย่างดี จิตญาณก็ย่อมกระจ่างสว่างไสว จึงจะนับได้ว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ พระโอวาทพระอาจารย์หญิง กราบอนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ หนูขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ให้หนูอีกเรื่อยๆนะเจ้าค่ะ และถ้ามีโฆษณาเข้ามาในช่องของหนู ขอท่านอาวุโสเป็นที่น่ารักอย่าได้กดข้ามนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะ ขอขอบพระคุณที่มาหนังสือการบำเพ็ญและข้อเตือนใจในธรรมกาลยุคขาวปลายกัป ของกลุ่มศิษย์ผู้มั่นคงในธรรม ของอริยพุทธตำหนักหนันผิงเซิงกง และพุทธสถานไข่เต๋อที่ให้มาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ณ ที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ และกราบขอบพระคุณท่านเจ้าของรูปภาพที่ให้มาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ณ ที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ขอองค์พระพุทธเจ้าแท้จริง ขอองค์ท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์องค์แท้จริง ขอองค์พุทธจี้กงมหาโพธิสัตว์องค์แท้จริง ขอองค์พระแม่องค์ธรรมมหาโพธิสัตว์องค์แท้จริง ได้โปรดประทานพรวิเศษที่สุดและดีที่สุด ให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการอย่างมหัศจรรย์ทันใจปาฏิหาริย์ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีศรีสุข คิดดีพูดดีทำดีเจริญทางโลกทางธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จนิพพานในภพชาตินี้ทั่วหน้ากันนะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเจ้าค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากๆเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ